ครับ หวัดดีครับ ผมหนุ่มเมืองน้ำดำครับผม นานๆได้มาลงให้เบิ่ง มื้อนี้ก็ไปเจอตะกรุดชุดหายากเนาะครับผม เป็นตะกรุดอ้อป่องชุดสิบดอกของหลวงปู่ทองมา ผ่านสภาพการใช้งานมาโชกโชนเนาะ เจ้าของใช้คาดเอวจนเชือกจะขาดแล้วครับผม กว่าจะได้มาอยู่นำผมก็ลองมาเบิ่งกันครับผมว่าเป็นจั่งใด การถักเนาะครับ ถักไสหนุมานเพิ่นว่า สิมีเอกลักษณ์อยู่ของหลวงพ่อมุ้ยบ่ครับที่ถักไสหนุมาน ตะกรุดไสหนุมาน แล้วก็หลวงปู่ทองมาก็ถักครับ เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น อันนี้เป็นหยังจั่งว่าหลวงปู่ทองมา ก็เพราะว่ารับจากคนที่เพิ่นจั่งใดล่ะ เพิ่น เพิ่นมั่นใจแล้วก็เพิ่น เพิ่นว่าได้รับมาจากมือแล้วก็ตกทอดกันมาเนาะครับ เป็นมรดก ก็เลยว่าหลวงปู่ทองมา แล้วก็เข้าไปเช็กเข้าไปให้หมู่ให้พวกเบิ่งแล้วก็เขา เขาเจ้าก็ว่าหลวงปู่ทองมาชุดอ้อป่องเนาะครับ ชุดสิบดอก เป็นชุดหายากนะ ก็ลองเบิ่งครับผม ผ่านการใช้งานมาโชกโชนหลายเติบครับ ตั้งแต่พ่อจนตกมาฮอดลูกครับผม เป็นมรดกตกกันมา แล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่นำผมล่ะครับผม ก็เป็นหยังลูกเพิ่นจั่งเอามาปล่อยก็บ่เว้าแล้วเนาะครับผม เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น ก็ถือว่าตะกรุดอยากเปลี่ยนเจ้าของครับผม อยู่นำผมก็อาจสิบ่ดนเด้อครับผม เพราะว่าทนแรงเงินบ่ได้จักเทื่อ ส่วนมากก็ส่วนมากก็ได้มาดีดีก็ทนแรงเงินบ่ได้ เสียก็ทักมาคุยแล้วก็จัดไป ส่วนมากก็อยู่นำบ่ได้ดนครับผม อันชุดสิบดอกนี่ก็สิอยู่ได้ดนบ่บุนี่ เนี่ยครับผม สภาพใช้ก็เชือกก็ฟุยเบิดแล้ว อืมครับ ความเก่า มองเห็นรอยจานครับ เป็นรอยจานลางๆ แต่ตะกรุดขึ้นคราบเขียวเนาะครับ กับท่อยางก็เลยเป็นแบบนี้ มองบ่ค่อยชัดปานใด เนี่ยครับรอยถัก รอยถักไส้หนุมาน ครับผม ชุดนี้เกิดประสบการณ์ดูนะครับผมที่ตาม ตามเบิ่งในเน็ตใน Google เป็นชุดแคล้วคลาดชุดหนังเหนียวว่าซั่นว่า เห็นลงดูชุดประสบการณ์ชุดสิบดอกอ้อป่องสิบดอกนี่ครับ เนี่ยครับผม ก็สิอยู่นำผมได้โดนปานใดบ่รู้ล่ะครับผม เพิ่งได้มาสดสดร้อนร้อนเลยแล้วก็เอาลงมาลงให้เบิ่งนี่ล่ะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามฝากกดไลก์กด Subscribe แหน่เด้อครับผมมีอันใดดีๆก็สิเอามาลงให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับผม หนุ่มเมืองน้ำดำก็บ่ค่อยได้ลงดอกครับ ติดภารกิจ เลี้ยงงัวแหน่ติดงาน หลายอย่างครับผม ครับ ภาพเต็มๆชุดสิบดอก สภาพก็ยังพอใช้ได้ครับ เชือกก็ยังมั่นยังทนอยู่ลองดึงเบิ่งก็ยังเหนียวอยู่ครับผม แต่ผ่านการใช้งาน ถูกับเอว ถูกับร่างกายคนก็เลยเป็นขุยเป็นขนจั่งซี้ล่ะครับผม เพราะว่าเพิ่นใช้คาดเอวตลอด คาดมาแต่พ่อ ตกมาฮอดลูก รุ่นพ่อเพิ่นว่ารับมากับมือว่าซั้นว่า ผมก็บ่บ่แน่ใจเนาะครับ แต่เพิ่นว่าจั่งซั้นก็เว้าตามเพิ่น เพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ดครับผม ก็ต่อมือกันมา มาได้ลูกได้เมียอยู่ทางบ้านผม ครับ อ้าวฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับผม มีอิหยังดีๆก็สิเอามาให้เบิ่งให้ชมกันอยู่เรื่อยๆไปล่ะ ฝากกดติดตาม กดไลก์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เนาะครับเนาะ พอได้หาคลิปมาลงให้เบิ่งให้ชมกัน เป็นจั่งใดก็ได้ เอาครับหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ